Fattail เป็นหนูที่ชอบขุดชอบอยู่ในทราย น้อง fattail ของของเรานะคะ ก็คือน้องโมลีเนี่ย มีอาการตาลืมไม่ขึ้น แล้วก็ มี ค่อยๆไม่ชอบเปิดตาข้างซ้าย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีน่าจะมีปัญหา เพราะว่าตอนที่ได้น้องมาเนี่ย น้องก็ตาหยีๆไม่ยอมลืมตาข้างซ้าย บางครั้งลืมก็ลืมไม่เต็มตา พาไปหาสัตวแพทย์ไปแล้ว คุณหมอสัตวแพทย์เนี่ยก็ได้ตรวจตาย้อมสีตา บอกว่าเป็นลักษณะที่มักจะเกิดกับ fattail คือ ทรายน่าจะเกิดจากการที่ทรายเข้าตาแล้วก็เขี่ยแล้วก็เป็นการอักเสบ พอย้อมสีตาก็พบ คุณหมอก็เอาภาพถ่ายมาให้เราดูว่า ข้างซ้ายกับข้างขวาเนี่ยจะพบว่าข้างซ้ายเนี่ยมีรอยลักษณะเหมือนแผลถลอกนิดหน่อยไม่เยอะก็ให้ยามา ยาก็จะมียาหยอดตา อันนี้หยอดตาข้างที่มีปัญหาข้างซ้าย สี่ถึงหก ครั้ง นะคะ ต่อวัน ข้างซ้าย ส่วนยากินก็จะเป็นกินตอนเย็น ศูนย์จุดสี่ ซีซี หนึ่งครั้งนะคะ ตอนเย็น หลังจากได้ยาไปอ่ะ น้องก็ดีขึ้น ตาลืมได้มากขึ้น ตอนหยอดยาเนี่ย ก็โอเคไม่มีดิ้น ตอนนี้ยังหลับอยู่เลย ต้องปลุกขึ้นมาเพื่อหยอดตาอีกแล้ว หลับยังมีความสุข แต่จะต้องโดนจับ เปิดตาเพื่อหยอดยาอีกแล้ว ครบสองชั่วโมงแล้ว เราก็พาน้องมาแล้วนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ ตาข้างนี้เนี่ยที่มีปัญหา ถ้าเทียบกับตาข้างนี้จะเห็นเลยไหม เห็นไหมคะ ว่า ตาข้างขวาเขาจะใหญ่กว่าตาข้างซ้าย ตาข้างซ้ายเนี่ย เปิดไม่ได้เต็มที่ แบบไม่ชอบเปิดตาให้เต็มที่ เดี๋ยวเราก็มาหยอดยาค่ะ อันนี้ยากินไม่ต้อง เพราะว่าอันนี้ยังไม่ใช่มือ มือหยอดยา เอ๊ะ ทำท่าตกใจนิดหน่อย เวลาหยอดเนี่ยน้องชอบพอหยอดยาปุ๊บ กระพริบตาปั๊บ ยาก็ไม่เข้าเลยค่ะ ทีต้องหยอดมากกว่าหนึ่งครั้งอ่ะมันถึงจะเข้าตา เอ่อ มาห่อตัวน้องไว้ก่อน เป็นวิธีการที่แบบ เออกัน กันให้น้องดิ้น เราก็กลัวว่าน้องจะดิ้นแล้วบางทีก็กัดเราอ่ะ นี่ เย้ น้องหน้าแบบนี้ปูจู เห็นไหมคะว่า ดูดีแล้วตาน้องเนี่ยเปิดได้ไม่เท่ากัน เนี่ย ข้างซ้ายที่มีปัญหา แล้วก็ น้องหนวดยาวด้วย เรามาเปิดตาหยอดกันนะคะ ปึ๊บแน่ คราวนี้พอดีเลย หายไวๆ หายไวๆ หลับตาไว้ หลับตาไว้ หลับตาปีเลย น้องหลับตาปีเลยทุกคน เป็นไงอะหยีตาเลย น้องหยีตาข้างหนึ่ง ข้างนี้ตาโตโต เสร็จแล้วเห็นไหม อ่ะ อืม น้องอายุประมาณเดือนหนึ่งค่ะ ยังไม่โตเลย เนี่ยหลังหยอดยาน้องก็จะทำตาโต โตไหม นี่ ข้างซ้าย ข้างขวา อ๋อ ดีขึ้น หายไวๆนะ อืม ดูขนน้อง น้องหัวโตมากเลย เอ้ย แงบมือด้วย แงบแงบแงบ เบื่อแล้ว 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 เอ่อ ตอนที่ไป คลินิกสัตวแพทย์เนี่ย ได้ตัด ตัดเล็บน้องด้วยนะคะ คุณหมอตัดเล็บน้องไป เพราะว่าเล็บยาวเนี่ย เวลามีอะไรหรือเกาเขี่ยตา เขี่ยเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดแผลที่ตาเขาได้ ก็เลยมีการตัดเล็บ เล็บเขาอะดูสิคะ เล็บเขาตัด คุณหมอบอกเล็บยาวมากเลยก่อนตัดเลยเนี่ยตัดเก่งจังเลยอะ สงสาร หายไวๆ น้องชอบกินอะไรรู้ป่ะคะ น้องชอบกินเม็ดทานตะวัน คุณหมอบอกว่า เราอ่ะควรจะให้หนอน หนอนอบแห้ง เพราะว่าหนอนอบแห้งมี มี โอ้อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป มีเอ่อแคลเซียม น้องยุติโต อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ นี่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 หนีไปไหน หนีไปไหน ปึ๊บ หมอลีหมอลีหมอลีอยู่นี่ นี่ อันนี้ก็เป็นหนอน หนอนอบแห้ง ดูสิ กินไหม นี่นี่นี่ มาลิมาลิ นี่นี่เห็นไหม อุ้ยตาย น้องชอบปะ น้องเบื่อปะ จริงๆก็ เอานี้ไง เราไม่กินเหรอ น้องจะกินอาหารยากนิดนึงนะ เลือกกินอ่ะ ตกลงเธอกัด ไม่กินอ่ะ กินสิ โอ๊ย จะลง จะลง จะไปแล้วเบื่อ เบื่อแล้ว เบื่อแล้ว เอาเฮ้ เบื่อแล้วจริงๆด้วย ค่ะ อืม ไป เข้าไปนอน ลงไปแล้ว ไม่ต้องสงสัยครับผมนอนแล้ว อ้าว ไม่นอนเหรอ?
เนี่ยที่นอนนะคะ คุณหมอก็บอกว่าให้เอาทรายออกให้หมด ก็เลยเปลี่ยนเป็น อันนี้ เป็นกระดาษนะคะ กับ เอ่อ ข้าวโพด ข้าวโพดอบแห้งนะ ฝากสั่งข้าวโพดอบแห้งให้เขานอน ก็ไม่มีทรายใส่ไปแล้ว เลิกทรายเลย ช่วงระยะหนึ่งก่อน โอเค บ๊ายบาย จบคลิปแค่นี้นะคะ